กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็จะมารดน้ำผักสักหน่อยครับ อยู่บ้านไม่ค่อยมีอะไรทำก็รดน้ำหน่อยครับ ให้ต้นไม้มันแลดูแบบมีชีวิตเจริญเติบโตบ้าง ไปกันครับ รดน้ำต่อครับ ตอนนี้ผมก็รดน้ำตรงนี้ไปเสร็จเรียบร้อยนะ นี่ครับดู น่าจะเป็นผักชี ผมเพิ่งรดเสร็จเมื่อกี้รดไปยันนู่นอ่ะ โคตรยาว ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มารดน้ำผักเฉยๆแหละ มันไม่มีอะไรทำก็รดน้ำผักครับทำงานบ้าน ก็เป็นวันตรุษจีนด้วยโรงเรียนผมก็หยุดเนี่ยเช่นเคยนี่แหละ โอ้ย บ๊ายบายไปละเหนื่อย